สวัสดีค่ะวันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับแร่ธรรมชาติที่งดงามและมีพลังพิเศษนั่นคือควอทซ์หรือผลึกแก้วใสที่พบในเขตอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมควอทซ์บางชนิดมีสีเหลืองทองสวยงามเรียกว่าซิทรินเชื่อกันว่าเป็นหินแห่งโชคลาภที่ช่วยเรียกทรัพย์และความมั่งคั่งให้แก่ผู้ครอบครองอีกหนึ่งแร่ศักดิ์สิทธิ์คือเซเลไนต์ผลึกใสอมขาวคล้ายกับแสงจันทร์มีพลังงานบริสุทธิ์ช่วยปรับสมดุลพลังชีวิตและนำความสงบเย็นใจมาให้แร่ทั้งสองนี้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังเป็นตัวแทนของพลังธรรมชาติที่ช่วยเติมเต็มความสงบและพลังบวกในชีวิตของเราขอให้ทุกคนมีวันที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังดีๆนะคะแล้วพบกันใหม่ใน Lucky Time Studio ที่นี่ แหล่งรวมความเชื่อและแรงบันดาลใจสำหรับคุณค่ะ
ใสสวยงาม แต่ไม่ใช่แค่ ตลอดเส้นทางนะครับ มาก นี่ครับ แร่ควอทซ์